วันนี้ก็สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ในคลิปของผมครับ วันนี้ผมเอาพระชัยมาให้ดูนะครับ พระชัยสงครามหรือพระชัยอยุธยานะครับผม นี่ครับ ผมมีสององค์นะครับที่ผมใช้ติดตัวนะครับ ผมแขนเอวนะครับ ไม่ได้แขนคอ ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เรื่องพวกนี้บางคนก็แขนเอว บางคนก็แขนที่คอนะครับ เชื่อว่ามีพุทธคุณให้อิทธิคุณต่างๆนะครับ พระชัยนี่ก็ไม่ต่างกับงั่งนะครับผม อิทธิคุณทางด้านเสน่ห์เมตตาป้องกันคุณไสย แต่อย่างก็คือแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ ในยุคอยุธยา สมัยเขามีสงครามรบกัน พวกทหารเขาจะแขนที่เอวนะครับ พกไว้ ในชายผ้าหรือแขนที่เอวนะครับผม นี่เป็นพระชัยที่ขนาดพกนะครับ พระชัยหลังช้างก็อีกแบบหนึ่งนะครับ จะองค์ใหญ่ๆครับ แขนคอช้างคอม้านะครับ องค์นี้ก็เนื้อโลหะสำริดนะครับ อายุประมาณ 400-500 ปีนะครับ ยุคต้นถึงยุคกลางอยุธยานะครับ แต่ผุพังไปหน่อยนะครับ เห็นเป็นดินละ เพราะโลหะมันโดนฝังมานานนะครับ มันหมดสภาพไปแล้ว ตรงคอมันจะร้าวๆนิดนึงอ่ะเขาเรียกว่าคอมันลานนะครับ เนี่ยครับ มันจะหักง่ายนะครับพระชัย เพราะว่าบางมากครับ ดูที่ฐานได้เลยครับ นี่ครับ ฐานบาง แตกหักไปหมดแล้วครับ ดูด้านหลัง นี่ผมเพิ่งได้มานะครับ องค์นี้เนื้อผุดขึ้นจากผิวด้านในเนื้อนะครับ เนี่ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดนี่ครับ ผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นเม็ดเป็นเม็ด สำริดโบราณนะครับ สวยครับ ตรงนี้ก็สวยครับ ผม เช่าเข้ามา หายากเหมือนกันนะครับ พระชัย องค์นี้ก็ได้มาก่อนนะครับ เขาถักหุ้มรักษาอย่างดีนะครับ นี่ครับ มาใช้มาติด ของตกทอดเขานะครับ คนแก่เขาก็เรียกงั่งนะครับ แบบนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันเป็นความเชื่อนะครับ ของคนภาคอีสานเขาเรียกงั่ง เขาบอกว่าใช้แขนที่เอวนะครับ ผมก็แขนเอวแล้วครับ ตามคนแก่เขาบอก แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ให้คุณเหมือนกันนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพัน ป้องกันคุณไสย ไม่ต่างจากงั่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอากล้องนะครับ กล้องมาซูมให้ดูเนื้อชัดๆนะครับ เนื้อของพระชัยนะครับ ไม่หาง่ายๆนะครับ ทุกวันนี้หายากนะครับ คนที่เขาเล่นสะสมเขาเก็บไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เนื้อสำริดครับ สำริดโบราณนะครับ ไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวนี่ครับ เนื้อหาครับผม ดินดำ ไม่ใช่ว่าจะหลุดล่อนง่ายนะครับดินแข็งมากครับผม นี่ครับ นี่องค์อีกองค์ครับอีกองค์องค์นี้สวยเหมือนกันนะครับนี่ครับหน้าตา นี่ ผมก็ยังหาต่ออีกนะพระชัยผมก็เจอแต่เขา ปล่อยก็แพงครับ 4,000 5,000 ประมาณนี้นะครับ เล่นกัน แต่สวยจริงๆครับผมถึงเอานะครับไม่ใช่มันสวยนะครับ สององค์ นี่เดี๋ยวซูมใหม่นะครับซูมใหม่ ให้เห็นชัดๆเอาด้านหลังครับ ด้านหลัง ด้านหลังด้านหลัง ผม แขนติดเอวนะครับ ยังผมไม่รู้มีประสบการณ์อะไรแต่ผมศรัทธาผมก็แขนไปนะครับผม และความชอบในศิลปะโบราณนะครับ ที่สมัยนี้ทำเลียนแบบไม่ได้ครับ นี่ครับเนื้อมันผุดขึ้นมาครับมีคราบลักอะไรแดงๆนี่เป็นคราบลักนะครับ นี่ครับ สวยครับผม ดูครับ โลหะมัน หมดยางมันตายไปแล้วนะครับ แต่ใครมีก็ทักหาผมได้เหมือนกันนะครับผมรับเช่าอยู่ครับผมพระชัยอยุธยา เนี่ยครับขอให้เนื้อหาแบบนี้ผมก็ เช่าเหมือนกันนะครับ นี่ครับผมแขนติดกับงั่งผมนะครับ นี่พญางั่งสะบัดหน้า นี่ครับ เนื้อสำริดทองดอกบวบนะครับแบบนี้ อย่างตัวนี้ ก้นตันนะครับผม เช่าจาก นักเลง101นะครับ ตาแกอายุ70 ปีแล้วครับไปขอเช่าแกมานะครับ นี่เป็นพญางั่งอาถรรพ์เกศดาบสร้อยสังวาลครับ ผมเอาชันโลงอุดดินไว้ครับไม่ให้ดินหลุดร่อนหรอกปกติมันก็ไม่หลุดง่ายๆหรอกครับผมอุดไว้ นี่ สี่องค์นี้ผมแขนติดตัวตลอดนะครับผม ประสบการณ์เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คนที่มีเท่านั้นที่รู้ได้นะครับผม นี่ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับวันนี้ครับ